ดับเพลิงสามสิบเก้าอยู่เนี่ย
มันไหม้อะไรพี่
ไม่ทราบค่ะ ขอไฟเขียวยาวๆให้รพเทศบาลสำโรงเหนือ
พี่ขออะไรกันไหมนี่ไม่
เราเปมาหน่อยนะ
เดี๋ยวขยับหน่อยเดี๋ยวรถดับเพลิงมา
ไม่เป็นไรนะ อ่า
เดี๋ยวไปนั่งนั่งในรถก่อนไหมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรถดับเพลิงมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาห่วงบ้านห่วงบ้าน อ่ะเดี๋ยวยืนหลบด้านนี้ก่อนดีกว่าครับ อ่าใครใครมีแมสปิดแมสด้วยนะครับ ใครมีแมสปิดแมสด้วยนะครับ ใครไม่ใส่แมสปิดแมสด้วยนะครับ
มันระเบิดจากเสานี้แหละ
ห้องพักอ่ะ
นะ
ห้องพักอ่ะ
ใช่
มันมันมันไหม้ตรงไหนป้า
ห้องป้าข้างข้างหลังนี้ก็ได้นี่
ป้าป้าป้ามันมีป้าใจเย็นๆนะ
คุณคุณยายไปไหน
ป้าใจเย็นๆนะครับ
ไม่ก็ไม่รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าหน้าต่างอยู่
อย่าเข้าไปในบ้าน
มันไหม้อะไรพี่ข้างในอ่ะ ห้องพระเหรอ
คุณยายนี่ห้องอะไรครับ เพราะว่าห้องผ้า
คุณยายไหม้ห้องอะไรเนี่ย
ยายออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว
เข้าถึงนะเข้าถึงไฟยัง
เพลิงสงบนะ แจ้งศูนย์เลยใช้ถังดับเพลิงเพลิงสงบขอน้ำหนึ่งหัวฉีดลดความร้อน
มันไหม้อะไรพี่
ยังไม่รู้ว่าไหม้อะไรครับ ถามเจ้าของห้องเขาไม่รู้ลดน้ำถึงหรือยัง
อ๋อครับ เห็นเห็นยายบอกห้องพระนะพี่บอม
ครับพี่ จะได้เคลียร์ให้เขาใช้น้ำลดความร้อนได้ง่ายหน่อยไฟฟ้าลัดวงจรจากจากไอเนี้ยตู้อันเนี้ย
ไปฉายเอารถดูไปฉายแล้วอ่ะอันในรถอ่ะ
ไอเนี่ยตู้
ไปฉายไหม
ตู้ไฟตรงเนี้ย
เอาไปฉายในรถ
คุณยายไฟน่าจะมาจากตู้ไฟนะคิดว่านะ
ไม่รู้ป้านอนอยู่พอดี
เออ
มาจากตรงนี้ก่อน
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงมัน spark อ่ะมัน spark ปุ๊บเนี่ยมันมาโทษครับเนี่ย
อ๋อ ไฟฟ้าไอ้ตรงใต้
พัด ลมพัดลมไอ้ลมเขาเขาเสียบไว้รู้สายอะไรเนี่ย
ใต้โทอทัศน์
มันเป็นสายต่อ เนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อครับ
มันช็อตตรงนี้ปุ๊บมันมาลงนี่ทีนี้สายไฟมันเสาะเสาะกันไงมัน
อ๋อ
spark spark คือมันมาเข้านี่เลยหม้อไฟเฝ้าตัวควบคุมไฟเนี่ยกล่องเนี่ย กล่องควบคุมไฟ
กล่องอยู่นี้
เนี่ย กล่องอยู่นี่
อ๋อ แล้วมันก็ระเบิดข้างนอกอะเนอะ
แล้วว่ามันจะกล่องปุ๊บบุญไฟปุ๊บมันวิ่งเข้าไปนี่นะวิ่งไฟมันไหม้ละลายสายไปเรื่อยๆไปถึงฝ้าตัวตัวเมื่อกี้
อ่าฮะ
แล้วทำให้หม้อระเบิด
มันก็เลยใต้ฝ้า
เฮ้ยไฟเข้าเอ้ยน้ำเข้าดิไฟไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่เปิดน้ำเลย เปิดน้ำไม่ต้องแรง
เปิดน้ำเลย เปิดน้ำเลย
ที่มาแซงฟ้าหน่อยพี่ฟ้า
ดับแล้วครับ ดับแล้วครับ
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นฝ้าหรือเป็นพื้นปูนบ้านเราแทงเลยนั่นแหละแทงไปเลยพี่
หลับอยู่ นอนหลับอยู่แล้วได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินป้องป้องอะไรไป ได้ยินเสียงมันดังป้องป้องอ่ะแล้วป้าก็ลุกขึ้นอ่ะ
ได้ยินเสียงแล้วบึ๊บบึ๊บแล้วป้าทำไง
มันเป็นป้าก็ลุกขึ้นดูอ่ะแล้ว
เพลิงเพลิงมันไหม้มาจากห้องห้องพระอะป้าได้จุดธูปจุดเทียนไหม
ไม่ได้จุดไม่ได้
ไม่ได้จุดใช่ป่ะ แต่ว่าผมเห็นว่าหม้อแปลงไฟฟ้าข้างหน้าบ้านป้ามันมีไฟลุกไหม้ใช่ไหมคิดว่ามันน่าน่าจะลามมาจากตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่รู้หลานจากไหนป้าก็ไม่ว่าใจแต่
อืม
อ๋อ แต่ป้า
แต่ว่าไม่ได้ไหว้พระไม่ได้จุดธูปยืนทำ
อ๋อเขาไม่ได้ว่า
ไม่ได้ไหว้พระไม่ได้จุดธูป
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คือป้านอนนอนอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงปุ๊บปุ๊บได้ยินเสียงปุ๊บแล้วก็เห็นไฟไหมไฟไหม้ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ไฟไฟไฟแล้วไม่รู้จะทำอะไรตกใจอ่ะ
อ๋อไฟไหม้เยอะเลยก็ออกมาก็เลยเรียกให้เพื่อนบ้านช่วยใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อครับ
เลยอะ
เสียงมันดังไงปะ
ดังมากเลยอะค่ะ ป้าหลับอยู่อะ
ที่ไหนอะป้าป้าอยู่ไกลไหม
นี่นี่นี่ซอยที่รถเลี้ยวเข้าอะ
อ๋อ คืออยู่ไกลนะ
แล้วหมา ฮะ
ก็อยู่ไกลอยู่นะได้ได้ยินเสียงได้ยังไงป้า
โอ้โฮดังมากดังดังปังเลยอะ
เสียงคล้ายหม้อแปลงระเบิดแล้ว
ใช่
พอดังปั้ง
หมาหมาวิ่งหมาวิ่งไปตรงที่ป้านอนพอดี โอ้โฮสะดุ้งเอ๊ย
อ๋อครับ
โม อุ๊ยสภาเห็นควันขึ้น โอ้โฮเลยต้องวิ่งมาดูมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อครับ
อือ
พรนอนเนนมันอากาศถอฐานใช่ไหม ยายฟังผมไม่จบมาดิอ้าว
ได้มาตกพื้นที่นะครับ ตอนนั้นป้าทำอะไรอยู่ครับ?